เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับ รู้หรือไม่สิ่งที่เรามักจะมองข้าม และจะทำให้ ID ของเราเติบโตช้าภายในเกม Seven Knights Rebirth ซึ่งในวันนี้ครับผมได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าในแต่ละสัปดาห์ที่ตัวเกมมีการรีเซ็ตและก็แต่ละวันที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้างที่เราไม่ควรมองข้าม ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับหัวข้อใน part นี้นะครับผมได้แบ่งออกเป็น 6 หัวข้อหลักๆนะครับเริ่มจากวันแรกที่ตัวเกมได้ทำการรีเซิร์ฟเวอร์ในวันจันทร์กันหน่อยละกันครับสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องทำในการรีเซิร์ฟเลยนั่นก็คือการมาที่หน้าต่างงานฝีมือนะครับแล้วก็ไปที่คำว่ารวบรวมนั่นเอง ซึ่งต้องบอกกับเพื่อนๆเลยนะครับว่าตัวละครหายากกับตัวละครระดับตำนานเนี่ยมันจะมีการแบ่งในการรีแตกต่างกัน ในกรณีที่เป็นตัวละครหายากครับเขาจะทำการรีในทุกๆ สัปดาห์ ส่วนตัวละครระดับตำนานครับเขาจะทำการรีในทุกๆเดือน ซึ่งการแลกแต่ละตัวละครครับขอพูดถึงในส่วนของระดับตำนานกันหน่อยละกันครับในกรณีที่เป็นระดับตำนานครับถ้าเป็นตำนานมีดาวจะต้องใช้ตำนานที่มีดาวเช่นเดียวกันครับอย่างน้อย 6 ดาวเหลืองนะครับในการมาแลกครับ3ตัวต่อการแลก1ตัว ซึ่งในส่วนนี้ครับเราจะยังไม่ได้รีบนะครับเพราะว่าตัวละครดาวแท้เนี่ยก็จะมีบางตัวที่ได้ใช้ แล้วก็บางตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับซึ่งบางตัวถ้าช่วงแรกไม่จำเป็น หรือว่ายังไม่ได้ใช้งานก็อาจจะเอามาสะสมแล้วก็แลกในส่วนนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าตัวไหนที่ได้ใช้งานจริงครับเราก็จะเลือกที่จะเก็บไว้ก่อน ส่วนตำนานอีกแบบหนึ่งครับก็คือตำนานดาวทั่วไปสำหรับตำนานดาวทั่วไปครับก็มีหลากหลายตัวละครแต่หนึ่งในนั้นครับจะไม่มีตัวละครน้องบิสกิตนะครับผมก็คือถ้าคุณขาดตัวละครตัวใดตัวหนึ่ง เช่นยูชินนะครับผมขาดผมรีหาหรือว่าสุ่มหาไม่ออกก็แลกยูชินมาเอสปาดาตอนแรกก็กะว่าจะแลกน้องออกมานะครับเอามาเป็นดันวัว แต่รู้สึกว่าดันวัวชั้น 8 ผมก็ชิวๆแล้วนะครับผมไม่ได้ซีเรียสก็เลยเอามาเป็นยูชินเอามาเป็นทีม DoT ในการลงฝันร้ายนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมทำเซตทีมโควิดไว้นะฮะทุกคนบอกเลยว่าฝันร้ายนี่โคตร easy มากๆ ส่วนระดับหายากครับเหมือนเดิมครับก็คือแลกตัวละครน้องยูอินะครับผมคารอน คารินนะครับ ลาเนีย วิกตอเรียนะครับผมแล้วก็จะมีตัวอีวานอันนี้ต้องแลกนะครับแลกไว้เลยโจ๊กเกอร์ได้ใช้แล้วก็ดูตัวละครที่ได้ใช้นะครับเฟิงเหยียนก็ได้ใช้นะครับแต่ต้องดูก่อนนะว่าตัวที่เราแลกมาเนี่ยมันพอหรือยังนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับสนิปเปอร์อันนี้คือต้องแลกแน่นอนนะอัพให้เป็น 30 ทั้งหมดแล้วก็ทำการแลกไป เพราะว่าพวกนี้ครับเราจะเอามาใช้ในการปลด C ของตัวละครยิ่งถ้า C ตัวละครสูงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างโกงแล้วก็ OP ขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับแลกตัวละครที่ใช้งานก่อนแล้วก็ตัวละครที่เราแลกมาแล้วได้ปั้นจริงๆก็จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับผมอันนี้คือในส่วนของหน้าต่างของการหลอมรวมนะครับผมอย่างต่อมาครับนั่นก็คือการปั้นตัวละครในแต่ละช่วงกันหน่อยละกันครับสำหรับการปั้นตัวละครในแต่ละช่วงครับต้องบอกกับเพื่อนๆเลยว่าถ้าเป็นช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมเคยอธิบายกับเพื่อนๆเนี่ยไว้ก่อนหน้านั้นหมดแล้วเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปเพิ่มเติมภายในช่องของผมได้เช่นเดียวกันซึ่งหลังจากที่เราเล่นมาสักพักหนึ่งครับการปั้นตัวละครครับเราจะต้องปั้นอย่างน้อยเนี่ย2ทีมถามว่าทำไมต้องปั้น2ทีมครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเข้าสู่โหมดของคำว่าฝันร้ายแล้วนะครับเพื่อนๆจะต้องมีทีมลงอย่างน้อย2ทีมครับทีม1แล้วก็ทีม2ซึ่งทีมที่ลงแล้วง่ายที่สุดนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของทีม damage DoT นะครับก็คือเป็นทีมที่สามารถการันตีการผ่านของเราแน่นอนแล้วก็ในช่วงของการเริ่มต้นนะครับก็คือเราจะต้องใช้ทีม1เนี่ยในการเคลียร์ wave ลูกน้องไปก่อนซึ่งเราจะใช้เป็นเซต TIO นะครับที่เรามีในปัจจุบันในตอนเริ่มต้นที่เป็นสายกายภาพแล้วก็จะมีในส่วนของน้องยูริอีวานนะครับแล้วก็คารอนอันนี้คือได้ใช้นะครับก็คือเอามาลงไปเลยเอามาเป็นตัวแบบทำ damage เคลียร์ในส่วนนั้นไปก่อนแล้วก็ทีมที่2ครับก็จะเป็นในส่วนของทีมจอมเวทซึ่งมอนในระดับฝันร้ายครับจอมเวทก็คือจะเป็นทีม end game อยู่แล้วนะครับสุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะต้องทำ2ทีมไม่ว่าจะเป็นทีมใดทีมหนึ่งในช่วงแรกคือปั้นไม่ได้ก่อนและสุดท้ายเราก็ต้องปั้นทีมอื่นเพิ่มเติมซึ่งเราจะต้องปั้นให้สอดคล้องต่อการทำของเราในแต่ละ step ในช่วงแรกครับเราโฟกัสดัน stage ที่เป็น normal แล้วก็ทำทีมในส่วนของการเนื้อเรื่องแล้วพอเราไปต่อไม่ไหวครับเราก็มาทำทีม raid เพื่อฟาร์มอุปกรณ์แล้วพอได้ระดับ raid ที่พอเหมาะหรือว่าโอเคแล้วเช่นแบบชั้น7ชั้น8ประมาณนี้ก็พอครับที่เป็นแบบสายฟรีสายเติมน้อยผมว่าชั้นระดับนั้นกำลังพอดีแล้วก็ทำทีมอื่นเพิ่มเติมครับแล้วก็ปั้นตัวละครอื่นเพิ่มเติมซึ่งเราจะต้องปั้นตัวละครธาตุแล้วก็ตัวละครที่ได้ใช้งานหลายบทบาทอันนี้ก็คือสามารถดูวิธีการปั้นในคลิปภายในช่องได้เลยนะก็จะมีอธิบายไว้หมดแล้วนะครับผมก็สามารถดูเพิ่มเติมได้เมื่อเราพัฒนาตัวละครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งต่อมาที่หลายๆคนสอบถามกันมาเยอะมากๆครับนั่นคือการอัพ skill ตัวละครนะครับ สำหรับระบบการอัพ skill นะครับผมซึ่งมันจะเป็นระบบครับที่คุณจะต้องใช้ในส่วนของหินส่องแสงไว้ทุกคนสำหรับหินส่องแสงครับเราจะใช้ในการอัพ skill ของตัวละคร แต่ละตัวละครครับสามารถอัพ skill ได้ทั้งหมด 4 ครั้ง และจะไม่ลง skill ซ้ำแต่จะเป็นการ random 1ใน 4 ซึ่งโอกาสการลง skill ครับอยู่ที่ skill ละ 25% ก็ถ้าเป็นในส่วนของแทโอนะครับผมอ่ะอยากได้ในส่วนของ skill ที่ 2 นี่ไอ้ปาดมันเนี่ยแต่ผมอะลง skill 1ลง passive นะครับแล้วก็มาลง skill 2สุดท้าย ซึ่งโจมตีทั่วไปครับผมไม่อัพแน่นอนนะครับก็คือเอาหินเนี่ยเอาไปลงกับตัวอื่น และเวลาลงครับเราก็ลุ้นเอานะว่าเราจะลง skill ไหนของเรา ซึ่งไอหินพวกนี้หาได้จากไหนครับหลักๆเลยคือแลกเปลี่ยนในร้านค้ามีการ login นะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีการ login แล้วก็ได้มา แล้วก็สามารถมาแลกเปลี่ยนในร้านค้าแลกเปลี่ยน arena ได้เช่นเดียวกันครับก็คือจะได้มาทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับผมซึ่งร้านค้าเนี่ยมันจะมีการรีแบบรายเดือนด้วยนะครับมันจะนับเวลาจากการเปิดเซิร์ฟเนาะ ก็พอหมดปุ๊บก็รอเวลาแล้วก็รี ส่วนแต้ม arena ครับได้จากการที่เราไต่อันดับ arena นะครับให้ระดับสูงในแต่ละสัปดาห์ ซึ่ง arena ในแต่ละเซิร์ฟครับเวลาเราไต่ครับคือต้องบอกก่อนว่าอันดับเนี่ยมันจะดูแค่เซิร์ฟใครเซิร์ฟมันแต่เวลาเรากด random เจอเราจะเจอทุกคนนะครับในเกมทั้งหมดเลยนะครับแต่เวลาจัดอันดับจะอยู่ในเซิร์ฟซึ่งถ้าคุณโชคดีอยู่เซิร์ฟไกลๆไม่เจอสุลต่านเท่าไหร่หรือว่าไม่ได้แข่งขันเดือด คุณก็จะติดอันดับสูงๆได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่อยู่ที่ว่าแต้มที่คุณมีเนี่ยจะเพียงพอหรือเปล่าแต่อย่างน้อยนะแต้มคุณก็จะไม่ได้ลดหวบไวขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็สามารถมาทำการฟาร์มแต้มตรงส่วนนี้และเอาอันดับให้สูงให้ได้นะครับช่วงแรกคนอาจจะลังโฟกัสดีอยู่ก็ถ้า speed ได้ก็อย่าลืม speed และพอเราแลกมาได้แล้วนะครับเพื่อนๆเราก็สามารถอัพในส่วนของ skill ตัวละครกันได้นะครับผมนี่เห็นไหมถ้าเอาอัพไปปุ๊บเนี่ยของผมเนี่ยลงไอเนี่ย 100%แต่ส่วนตัวแล้วนะครับแทโอผมอัพประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอาที่อัพ skill 2แสงเนี่ยไปให้กับตัวละครอื่น เราก็มาดูว่าไอ้ตัวละครที่เราอัพไปเนี่ยมันจะปลดล็อกอะไรบ้างในแต่ละ skill นะเราก็มาดูเปรียบเทียบกันก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครน้องยอนฮีนะครับถ้าเป็นพวก skill หลับเนี่ยก็จะมีในส่วนของ damage เพิ่มเติมนะครับนี่แล้วก็ passive มีอะไรบ้าง มีพลังเวทนะครับแล้วก็มีพวกนี้ปกติเลย แต่เพิ่มพลังเวทเพิ่มมาเป็น 25% อันนี้ยังไม่คุ้ม ซึ่งผมรู้สึกว่าผมถูกใจในส่วนของเมลครีที่เป็น skill ที่ 2 ไว้ทุกคน นั่นก็คือเวทหมุนทวนหรือที่ทุกคนเรียกว่าโควิดนะครับผมก็คือจาก 40% ให้เป็น 50% ซึ่งโอกาสติดมันสูง มันก็จะมีโอกาสที่เราจะสามารถติด skill นั้นได้ เราก็จะลองเสี่ยงดวงดูว่าผมจะลง 1 ใน 3 skill นี้หรือเปล่า ถ้าเป็น skill 2 ก็จะดีที่สุด กดไป มันก็จะทำการ random ปุ๊บ เรียบร้อย พอผมลงในส่วนของ skill นี้ครับ อัตราเป็น 50%แล้ว ต่อให้เราบวกต่อก็คือมันจะไม่ลง skill 2 กับ passive แน่นอน เราก็จะไปหาตัวละครอื่นๆ แล้วก็ดูว่าตัวละครไหนได้ใช้ แต่ถ้ารู้สึกว่า เอ้ย ผมยังไม่รีบอ่ะพี่ ผมอยากเก็บไว้ก่อน สามารถดองไว้ได้ครับ เดี๋ยวยังมีตัวละครอื่นๆเข้ามาอีกเยอะ ส่วนตัวละครที่เป็นระดับ SR ครับ เขาจะใช้หินที่เป็น skill ปกติเลยนะครับ อันนี้คือเราสามารถอัพได้เลยตัวไหนได้ใช้งานบ่อยๆ สามารถอัพได้นะครับ เพราะว่าหินนี้มันเป็นหินปกติอยู่แล้ว เช่นในส่วนของตัวละคร Black Rose อันนี้คืออัพแน่นอน อันนี้ก็อัพนะครับผม ตัวนี้ก็อัพได้นะ แล้วก็ Slipper ก็อัพนะครับ เพราะว่าเอามายิงบอสให้มันแรงๆในกรณีที่คุณไม่มีเอสปาดาแล้วก็หินอัพ skill ทั่วไปเนี่ยเหมาะสำหรับตัวละครที่เป็นระดับ SR แล้วก็หาแลกได้ค่อนข้างง่ายนั่นเอง อย่างต่อมานะครับผมนั่นก็คือการทำกิจกรรมต่างๆ ของตัวเกมให้สอดคล้องกับการไต่ stage ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาเล่นไปสักพักครับกุญแจมันเต็มไว้ทุกคนแล้วอยากจะแบบเอ้ยพี่ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่น ผมกด auto ได้เลยไหมนะครับปล่อยฟาร์มแบบอัตโนมัติอะไรเงี้ยคือถามว่ากดได้ไหมครับมันสามารถกดได้แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่คุณกดฟาร์มหรือว่ากดอะไรก็ตามครับมันจะมีการนับรอบในหน้าต่างกิจกรรมตรงนี้นะครับนั่นก็คือกลุ่มนักเดินทางที่เป็นการนับรอบการต่อสู้นะครับตามจำนวนตรงนี้นะครับ570 600 700จนถึงภารกิจสุดท้ายครับที่เขาให้เป็นการผสมอัศวิน3ดาวขึ้นไปถ้าเพื่อนฟาร์มตรงนี้จนถึงตรงนี้แล้วมันจะยังไม่ทำตรงนี้เพราะว่าคุณต้องผสมแล้วก็อัพใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะฟาร์มในส่วนของ ruby อีกประมาณ400รอบโดยที่คุณไม่ทำภารกิจนี้ให้เสร็จจำนวนรอบมันจะไม่ถูกคิดในหน้านี้นะครับทุกคนหน้านี้จะคิดก็ต่อเมื่อคุณเสร็จภารกิจตรงนี้เรียบร้อยถึงตรงนี้จะเริ่มนับจำนวนรอบฟาร์มซ้ำเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง คือถ้าเราฟาร์มตะบี้ตะบันฟาร์มในช่วงแรกคุณจะเสียโอกาสตรงนี้ไปเยอะมากๆครับคือจำนวนรอบที่เราอุตส่าห์ฟาร์มแบบ 400-500 รอบตรงนี้มันไม่นับนะฮะทุกคนก็พยายามดูให้สอดคล้องด้วยว่าเอ้ยโอเคตอนนี้ภารกิจเราใกล้เสร็จแล้วเราฟาร์มต่ออีกประมาณนี้นะครับอันนี้ up skill อัศวินเอผมว่าผมผ่านแล้วอันนี้ก็เตรียมผสมเลยก็ประมาณนี้แล้วก็ค่อยมาทำการ auto 400 รอบตามที่เรามีนะปัจจุบันตอนนั้นก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็กลุ่มนักเดินทางพัฒนาก็เช่นเดียวกันครับทำให้มันสอดคล้องและอย่าลืมเก็บในส่วนของกิจกรรมของตัวเกมกันด้วยเพราะว่ากิจกรรมบางอันเนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาจำกัดแล้วก็บางอันเนี่ยที่เราสามารถเก็บได้เนี่ยมันก็จะได้รับของรางวัลจากตรงนี้เพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้ครับตัวเกมยังมีในส่วนของกิจกรรมเนื้อเรื่องด้วยนะครับที่เป็นตัวละครน้องมิโฮะนะ อันนี้เราสามารถแลกเปลี่ยนของในร้านค้าเนี่ยอันนี้ควรแลกมานะครับเอาไปอัพไถขั้นสูงก็แลกนะครับทองเนี่ยน่าสนใจ พวกนี้สามารถสะสมฟาร์มแล้วก็มาแลกตรงหน้าต่างนี้ได้เช่นเดียวกันครับเหลือระยะเวลาอีกแค่6วันเท่านั้นสำหรับกิจกรรมตรงนี้ก็จะหมดไปแล้วนะครับอย่างต่อมาครับนั่นคือการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการมาของตัวละครใหม่ภายในเกม Seven Knights Rebirth สำหรับตัวละคร Seven Knights Rebirth นะครับในกรณีที่เป็นตู้ Pick Up ตอนนี้นับถอยหลังอีกประมาณ4วันเท่านั้นนะครับตู้เขาก็จะหมดไปนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเป็นแบบสายฟรีสายเติมครับเพื่อนๆสามารถดอง ruby ได้นะครับซึ่ง ruby ที่เหมาะสมกับการสุ่มในแต่ละครั้งก็ประมาณหลักแสนบวกๆเพราะว่าเวลาเราสุ่มแต่ละตัวครับการที่เราจะเอาตัวละครเลยอ่ะผมจะชอบคิดเผื่อในกรณีที่เราหลุด rate ไว้ทุกคนเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยหลุดแน่นอนครับ100 roll เนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะได้ตัวละครแบบ 100% แน่นอนเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะออกตัวละคร pick up 50 50 นะครับผมกับตัวละครอื่นๆที่เป็นการเฉลี่ยเนาะส่วน200ก็จะเป็นการการันตีตัวละครเขาและระหว่างทางผมคิดใน rate ของตัวเองนะผมโดนถึง200ตลอดนะครับผมการที่เรามีเพชรหลักแสนในการสุ่มเนี่ยก็จะคุ้มค่าต้องดูด้วยนะว่าตัวละครต่อไปเนี่ยมันตรงสายกับที่เราเล่นหรือเปล่าถ้าคุณเป็นสาย PVP ก็เก็บได้เลยแต่ถ้าคุณเป็นสาย PVE ก็ข้ามไปก่อนหรือว่าเป็นตัวอวยสามารถจัดได้ตามความชอบแล้วก็ส่วนตัวละครในตู้ถาวรครับก็เลือก wish list ได้เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ครับปัจจุบันผมก็ยังไม่ได้น้องบิสกิตนะทุกคน คือออกน้องรีนมา2แล้วนะครับออกตัวนี้ออกตัวนั้นคือแบบ ตัวอื่นออกครับนอกเว้นบิสกิตครับไม่ออกให้ผมกับเอสวาด้ากับยูชินพวกนี้ก็เลยต้องทำการหามาเองทั้งนั้นเลยนะครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากก็อย่าลืมเลือกปรารถนาเพื่อ ปั้นตัวละครเหล่านั้นสอดคล้องกันไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะปั้นในส่วนของแทโอต่อ ถ้าได้ตัวละครพวกนี้ครบแล้วก็สามารถเลือกแทโอมาอัพดาวซ้ำๆได้เช่นเดียวกันนะครับลำดับการฟาร์มในช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมหลักๆแล้วก็จะเป็นการเก็บตกกิจกรรมต่างๆของตัวเกมที่มีการอัปเดตเข้ามาแล้วก็ทำให้มันสอดคล้องต่อการอัปเดตในแต่ละครั้ง อย่าลืมทำการลง arena ไต่หอลง raid แล้วก็ dungeon พัฒนากันด้วยนะครับหวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ